สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ พี่บิ๊กพาไปเลยนะครับ วันนี้ผมขอ พูดเป็นภาษาภาคกลางนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ วัดภูเขาแก้วนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับทุกคนครับ ว่าจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหน ทุกคนก็ตามผมไปดูข้างในกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ไปกันเลยครับ หลังจากที่เราเดินกันเข้ามาข้างในกันแล้วนะครับ เราก็จะได้เจอท้าวเวสสุวรรณครับทุกคนอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ ก่อนอื่นผมจะพาทุกคนไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณกันก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมข้างในวัดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปไหว้ขอพรกันเลยครับทุกคนเพื่อจะได้เลขเด็ดครับทุกคน เมื่อเราขอเลขเด็ดจากท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้ว เราก็เดินเข้าไปข้างในโบสถ์กันเลยครับทุกคน โบสถ์ที่เห็นนี่ก็อยู่ข้างหลังผมนี่ครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ พอเราเดินเข้ามาแล้วนะครับทุกคน เราก็จะได้เจอสะพานครับทุกคน เพื่อข้ามไปฝั่งหนึ่งของโบสถ์นะครับ สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้า ทุกคนนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับ ทุกคนครับ ผมจะพาทุกคนเดินไปข้างในกันนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นโบสถ์วัดภูเขาแก้วนะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปตรงบันไดแล้วก็เดินเข้าไปในโบสถ์ ไปไหว้สักการะขอพร พระท่านกันนะครับ ทุกคนครับ พร้อมแล้วก็ เดินกันเลยครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ เพื่อจะเดินขึ้นไป ข้างบนโบสถ์กันนะครับ ทุกคนครับ นี่ผมกำลังจะพาทุกคนเดินขึ้นไปโบสถ์นะครับ เพื่อจะไปสักการะ ไหว้พระขอพรกันครับทุกคนครับ ว้าวทุกคน ข้างบนโบสถ์นี่สวยงามครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคน สุดยอดจริงๆเลยครับ เป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับทุกคนครับ ถ้าทุกคนมาก็อย่าลืมมาตรงนี้นะครับทุกคนครับ วัดภูเขาแก้วครับทุกคน ผมก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปข้างในโบสถ์กันนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในครับทุกคน นี่ผมกำลังจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ว่าจะมีอะไรข้างในโบสถ์ทุกคนก็รอลุ้นไปพร้อมกันครับทุกคนครับ ข้างในก็จะเป็นพื้นไม้นะครับ ทุกคน มีพระพุทธรูปตั้งประดิษฐานอยู่นะครับ ทุกคนครับ บริเวณกำแพงก็จะเป็นพระธาตุหลวงลำปางครับทุกคน เดินมาอีกสักพักก็จะเจอ พระธาตุพนมนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ พระปฐมเจดีย์นะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ พระมหาธาตุชัยยานะครับ สุราษฎร์ธานีครับทุกคนครับ แล้วก็ข้างในสุดก็จะเป็น พระพุทธบาทบัวบกนะครับ อุดรธานีนะครับทุกคนครับ ก็จะมีพระพุทธรูปตั้งประดิษฐานอยู่นะครับ ทุกคนครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับทุกคน พระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ พระธาตุบางพวนนะครับหนองคายครับทุกคนครับ นี่ก็จะเป็น พระธาตุหลายองค์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุเชิงชุมนะครับทุกคนครับ มีพระธาตุล้อมรอบประดับนะครับทุกคนครับบนกำแพงวัดนะครับ นี่ครับตามที่ทุกคนเห็นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ครับทุกคนครับ ครับผมทุกคนหลังจากที่ชมข้างในเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะพาทุกคนเดินไปรอบๆของตัววัดนะครับทุกคนครับ วันนี้ที่ผมมาก็ฝนตกนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนเดินไปรอบๆวัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนครับ รอบๆวัดก็จะมีตามที่ทุกคนเห็นนี่นะครับ บริเวณของ รอบๆวัดข้างหลังผมก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ ทุกคน ธรรมชาติสวยงามนะครับ มีอากาศดีนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับทุกคนครับ อยากให้ทุกคนมาเที่ยว มาสักครั้งนะครับ ที่มาอุบลราชธานีเลยพลาดไม่ได้ก็คือ วัดพิบูลมังสาหารครับทุกคน วัดภูเขาแก้วครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับทุกคนครับ บริเวณข้างหลังโบสถ์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคน ก็ยังมีศาลา ที่สร้างยังไม่เสร็จนะครับทุกคนครับ อยู่ข้างหลังครับทุกคนครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ ตามที่ทุกคนเห็นครับ นี่ครับทุกคน นี่คือบริเวณข้างหลังโบสถ์วัดภูเขาแก้วนะครับทุกคนครับ ครับทุกคนทุกคนเห็นสายฝนไหมครับทุกคน ฝนตกนะครับ ทุกคนวันนี้ ผมมาถ่ายนะครับ ฝนก็เริ่มปล่อยๆลงมา ผมก็เลย หลบอยู่ข้างในโบสถ์หลังนี้นะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณจริงๆครับ ที่มีที่ให้หลบฝนครับ ไม่งั้นผมก็จะเปียกนะครับทุกคน ครับทุกคน รอบๆตรงนี้ก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ ผมก็จะพาทุกคนเดินไปรอบๆนี่นะครับว่ามีอะไรบ้างครับทุกคน นี่ครับทุกคน ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับ นี่ครับ มีพระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆนะครับ ตั้งประดิษฐานอยู่นะครับทุกคนครับ นี่ครับ ถ้าเรามองข้างใน ของตัวโบสถ์นะครับ ก็จะเจอแบบนี้ครับทุกคนครับ นี่คือมองจากด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับทุกคนครับ นี่ครับ หลังจากที่ชม บนตัวโบสถ์เสร็จแล้วนะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนเดินไปชมธรรมชาติครับทุกคนว่าธรรมชาติหลังฝนตก จะสวยงามขนาดไหนครับทุกคนนี่ผมกำลังจะพาทุกคนเดินไปนะครับทุกคนครับ ผมกำลังจะเดินลงบันไดนะครับทุกคนครับ ไปชมสิ่งที่สวยงาม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ธรรมชาติบำบัดจิตใจครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นป่าบริเวณหลังวัดนะครับทุกคนครับนี่ครับ ผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปนะครับ นี่ครับ ว้าวทุกคน อากาศดีมากเลยทุกคนหลังฝนตก อยู่ในป่าแบบนี้นะครับ นี่ครับ มีเสียงไก่ป่าขันนะครับ ครับทุกคนดีจริงๆเลยนะครับวัดแห่งนี้ครับ มีโบสถ์ที่สวยงามแล้วก็ยังมีธรรมชาติที่ร่มรื่นอีกด้วยครับทุกคนนี่ครับทุกคน เผลอๆมีเห็ดด้วยนะครับ อยู่ในป่า ตรงนี้อาจจะมีเห็ดนะครับทุกคนครับ แต่ ก็เสียอีกอย่างผมไม่ได้เอา ยากันยุงมาครับทุกคน ก็มียุงกัดผมนะครับ ครับทุกคน ยุงนะครับ มันกัดผมผมลืมเอา ยากันยุงมานะครับ ไม่ใช่ว่าลืมหรอกครับก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้มีป่านะครับ ผมจะพาทุกคนเดิน ทะลุออกไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับ ได้ธรรมชาติ บำบัดจิตใจแล้วก็ สดชื่นครับทุกคนโอ้สดชื่น <laughs> โทษทีครับ พูดเป็น ภาษาอีสาน แกมภาษากลางไปนำกันครับ ก็ คือว่านะครับเนาะ ผมก็เป็นคนอีสาน นี่แหละครับแต่พูดภาษาไทยก็บอก ค่อยซัดปันไดนะครับ นี่ครับทุกคน เราก็ได้เดินทะลุออกมาอีกฟากหนึ่งแล้วนะครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคน นี่นะครับ อีก ฟากหนึ่ง ของฝั่งที่ผมเดินเข้ามาครับทุกคนครับ ครับผมทุกคนเป็นยังไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ผมพาไปชมวัดภูเขาแก้วมาแล้วนะครับ ทุกคนว่ายังไงครับสวยงามไหมครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ กับใครหลายคนที่กำลังมองหา ที่ท่องเที่ยว ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมก็ขอแนะนำ วัดภูเขาแก้ว ตั้งอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับทุกคนครับ ผมก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหน ผมจะพาทุกคนไปที่ไหนทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่บิ๊กพาไปเลยไว้แล้วก็กดไลค์ให้ผม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาด การแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆจากทางผมนะครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมผมจนจบคลิปนะครับทุกคนครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน มีดีแน่นอนช่องพี่บิ๊กพาไปเลย